สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชินีแห่งสยามมีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศิริกิตกิติยากรเป็นพระธิดาของหม่อมเจ้านาักขดมงคลกิติยากรกับหม่อมหลวงบัวกิติยากรพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่12สิงหาคม2475ณบ้านของพลเอกเจ้าพระยาวงศานุประพัฒ์บิดาของหม่อมหลวงบัวโดยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามว่าสิริกิต อันมีความหมายว่าผู้เป็นสีแห่งกิจดิยากรเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ทรงเริ่มการศึกษาชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีต่อมาทรงย้ายไปศึกษาต่อชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่โรงเรียนเซนฟรังซิสเวียคอนแวนเนื่องจากขณะนั้นเป็นช่วงที่บ้านเมืองต้องเผชิญกับภาวะสงครามมหาเอเชียบุรพาณโรงเรียนแห่งนี้นอกจากจะทรงศึกษาตามหลักสูตรปกติแล้วยังทรงเลือกเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสและเปียโน,โนเป็นวิชาพิเศษโดยส่งมุ่งหวังที่จะเรียนดนตรีเพื่อเป็นวิชาชีพในอนาคตในปี2489เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงรัฐบาลได้แต่งตั้งให้พระบิดาไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตรประจำสำนักเซนต์เจมส์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษจึงได้ตามเสด็จไปอยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าโดยส่งศึกษาภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสควบคู่กับการเรียนเปียโน,โน ในเวลาต่อมาเมื่อพระบิดาทรงย้ายไปดำรงตำแหน่งเอกอัคราชทูตประจำประเทศเดนมาร์กและฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสนี้เองหม่อมราชวงศ์สิริกิตมีโอกาสได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นประทับอยู่ณประเทศสวิสเซอร์แลนด์และโปรโดที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังกรุงปารีสเพื่อทอดพระเนตรโรงงานรถยนต์อยู่เสมอทำให้ทรงคุ้นเคยกับครอบครัวกิติยากรเป็นอย่างดี ด้วยความน่ารักสดใสประกอบกับพระอุปนิสัยที่สุภาพอ่อนน้อมและความสนพระทัยในสิ่งเดียวกันหลายๆด้านโดยเฉพาะการดนตรีทําให้เป็นที่ต้องพระราชธยาัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ครั้งแรกพบในเดือนตุลาคม2491พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะทรงขับรถยนต์พระที่นั่งออกจากเมืองโลซานทําให้ต้องทรงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นเวลาสามสัปดาห์ ระหว่างนั้นทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์สิริกิตเข้าเยี่ยมพระอาการเป็นประจำจนพระอาการดีขึ้นนับเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวกับหม่อมราชวงศ์สิริกิตมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นวันที่1 9กรกฎาคม2492ทรงมั่นกันเป็นการภายในอย่างเรียบง่ายณโรงแรมวินเซอร์ประเทศสวิสเซอร์แลนด์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งม่านหม่อมราชวงศ์สิริกิตด้วยพระธรรมรงเพชรน้ำเตยรูปหัวใจซึ่งเป็นพระธรรมรงองค์เดียวกับที่สมเด็จพระบรมราชชนกพระราชทานแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีจนเมื่อเดือนมีนาคม2493พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนครจึงส่งพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์สิริกิตตามเสด็จพระราชดำเนินกลับมาอย่างประเทศไทยด้วย ทั้งสองพระองค์ทรงเข้าสู่พระราชพิธีราชาพิเศษสมรสณวังสะระทุมเมื่อวันที่28เมษายน2493ท่ามกลางความปิติยินดีของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งประเทศทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาหม่อมราชวงศ์สุริกิตเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิตพร้อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยย์สูงสุดตามโบราณราชประเพณีและในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ ได้ส่งสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีตลอดระยะเวลาแห่งการดมรมพระอิสริยยศสมเด็จพระราชินีจนถึงสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้ส่งปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานประการทั้งในฐานะพระผู้เป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทยและในฐานะคู่บุญคู่พระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งช่วยแบ่งเบาพระราชภาระในการบำบัดทุก์ขบำรุงสุขแก่ราษฎรอันเป็นที่ประจักษ์และรักยิ่งของอาณาประชาราชจวบจนปัจจุบัน